สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันก่อน ว่าเราจะได้เศียรอะไรในห้าใบนี้นะคะ เหลือสามใบนะคะ เศียรทั้งห้าของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เศียรที่จะสถิตอยู่กับตัวคุณหรือว่าทำให้ตัวคุณมีแรงผลักดันในเดือนนี้นะคะ ก็คือเศียรพระนารายณ์นะคะ แล้วคุณก็ได้เศียรฤาษีอุตริ แล้วก็ได้เศียรปู่ฤาษีศิราช ปู่ฤาษีศิราชเนี่ยที่มีบุตรก็คือโคนนทินะคะนะนนทิก็คือเป็นเป็นโคนะโคนนทิที่เป็นบริวารของพระศิวะเป็นพาหนะนะคะนะหรือว่าเป็นลูกบุญธรรมก็ได้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ฤาษีอุตริที่อาจารย์พูดในคลิปบ่อยๆอยู่แล้ว ที่เขามีหน้าเสือหน้าลิงหน้ากวางอ่ะนะคะอันนี้เป็นหน้าลิงนะที่แอบขโมยน้ำมนต์ไปสาดแล้วก็คืนหน้าไม่ได้ก็เลยโดนสาดไปหน้าแบบนี้ไปด้วยเลยนะคะ แล้วเสียงสรุปคือปู่พิราบกับพระพิฆเนศนะคะ รู้สึกเปิดมาเกือบทุกคลิปนี่ดีทั้งหมดเลยนะคะ มีแค่บางคลิปที่ว่าบางราศีที่ว่าอาจจะต้องมีวิบากกรรมควบคู่กันไปด้วยหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ก็ยังมีความเฮงความปังต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะคะนะเพราะว่าคุณได้เศียรพระนารายณ์ไม่มีอะไรจะหยุดคุณได้แล้วนะเวลานี้นะคะ หลังจากต้นต้นปีมาเริ่มมีทุลักทุเลเริ่มอะไรมาบ้างนะ แต่ว่าพอมากลางปีท้ายปีเริ่มดีแล้วนะคะ อันเนี้ยเริ่มดีถึงถึงแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจหรืออะไรหลายๆอย่างนะมันจะไม่เอื้ออำนวยแต่ว่าชาวมังกรบางคนน่ะชีวิตสวนกระแสนะคะมีนะแต่อย่างบางคนบอกว่าโอ๊ยอาจารย์ของผมไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลยเลย ก็เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เอาดวงของใครเข้ามาดูนะคะนี่ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะคะนี่เป็นการอธิษฐานไพ่ต่อหน้าครูบาอาจารย์เนาะ ไม่ได้เอาดวงของใครมาดูให้นะคะโดยเฉพาะนะคะถ้าใครอยากจะดูส่วนตัวจริงๆก็ค่อยจองคิวกับน้องแอดมินมานะคะแต่ว่าดูโดยรวมเนี่ยนะมังกรยังดีอยู่ดีมีสุขนะหน้าที่การงานมีความเฮงนะเงินก็เฮงนะคะเงินจะไหลมาเทมาต่อเนื่องแล้วมีความโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องการงานต่อเนื่องด้วยนะคะ อย่าง ถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ยบางทีงานตัวนี้จะหมดแล้วชิ้นงานตัวนี้จะหมดแล้วจากโรงงานเราอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็จะมีลูกค้าที่ดีเข้ามา บางคนก็ลูกค้าต่อลูกค้าเข้ามาคุณก็จะได้งานต่อเนื่องต่อเนื่องไม่มีวันหมดเลยแล้วเป็นงานที่แบบดีด้วยนะคะแล้วคู่ค้าก็จะดีด้วยส่วนคนมังกรเนี่ยนะทำหุ้นส่วนนะระยะนี้ก็จะดีด้วยเหมือนเหมือนสมัครสมานสามัคคีกันดีจากที่บางทีปกติเคยตบหัวกันบ้างจิกกัดกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะแต่ช่วงระยะเวลาเนี้ยดีนะคะดีขึ้น นะคะหุ้นส่วนก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะเป็นไปได้ด้วยดีงานดีงานดีเงินดีสุดๆเลยนะคะความโชคดีในทุกๆด้านของชาวลัคนาราศีมังกร เริ่มทยอยเข้ามาเริ่มเห็นผลเข้ามาแล้วนะคะเห็นผลเข้ามาในชีวิตเนี่ยพอประมาณนึงแล้ว มังกรคนไหนที่ก่อนหน้านี้ยังก่อร่างสร้างตัวยังธุรกิจไม่ได้อยากเป็นนักธุรกิจอยากเป็นเจ้าของธุรกิจแต่เป็นไม่ได้ช่วงจังจังหวะ เนี้ยนะคะคุณควรที่จะคว้าไว้ให้ได้เลยนะก่อนท้ายปีเนี่ยนะคะเพราะคลิปอาจารย์ออกก่อนอยู่แล้วนะ เห็นลู่ทางอะไรต้องรีบก่อร่างสร้างตัวแต่คนที่ก่อร่างสร้างตัวมาได้แล้วเนี่ยก็จะประคับประคองไปได้ก็จะมีบริวารดีมีบุตรดีนะคะมีลูกน้องดีนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเอื้อทำให้ธุรกิจของเราอ่ะมันไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะถึงแม้ว่าบางคนอ่ะอาจจะเปิดธุรกิจมามีสภาพคล่องที่กระท่อนกระแท่นมากแต่มันจะอยู่ได้นะถ้าเทียบกับราศีอื่นๆนะแต่อยากจะขอเตือนชาวลัคนาราศีมังกรไว้อย่างหนึ่งนะคะอย่าทำอะไรที่แผลงๆอย่าทำอะไรที่เราไม่ถนัดนะคะอย่าทำอะไรที่เราไม่มีความชำนิชำนาญในงานนั้นๆอย่าโลภมากด้วยนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะมีคนมาถามว่าลักษณะงานแบบนี้คุณทำได้ไหมอย่างเงี้ย แต่คุณไม่เคยทำเลยแต่คุณไปรับปากว่าคุณทำได้เงี้ยแล้วมันจะเกิดผลเสียนะคุณคุณจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าคุณไม่มีความชำนาญในการทำชิ้นงานนั้นๆน่ะ อาจจะโดนเขาปรับก็ได้นะคะ และอาจจะทำให้เกิดความเสียหายนะมันก็จะถือว่าเป็นบทเรียนได้นะอันเนี้ย ขอไว้นิดนึงถ้าอะไรที่เราไม่ถนัดเราไม่ต้องรับมานะคะเราบอกปัดไปเลยเราไปกินคอมมิชชั่นไปส่งโรงงานอื่นส่งบริษัทอื่นอะไรก็เอาเลยนะคะเอาแบบนั้นดีกว่านะคะเหมือนแบบ จับเสือมือเปล่าอ่ะนะคะนะเพราะว่าเราป้องกันความเสียหายในเรื่องของเงินที่เราจะสูญเสียไปในจุดจุดนี้นะคะในส่วนของเรื่องการเงินเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วนะคะว่าเงินน่ะ ก็จะปังอ่ะก็จะไหลมาเทมามีความเฮงมีความโชคดีนะงานกับเงินมันเป็นเรื่องคู่กันอยู่แล้วนะคะอันนี้เงินดีเงินเป็นฟ่อนๆอยู่แล้วนะอันนี้ไม่ห่วงนะคะนะมังกรตอนนี้บอกแล้วไงมังกรพังงาดนะคะพูดมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะนะมีความที่แบบว่า โชคดีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะยิ่งใครทำบุญยิ่งโชคดีนะคะเผื่อได้รับทรัพย์ก้อนโตโดยไม่ต้องทำงานก็ได้ได้โชคได้ลาภอยู่ดีก็ลอยมากองหน้าบ้านอะไรเงี้ยนะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องท้องไส้อยู่นิดนึงนะคะ ระวังเรื่องอาหารการกินอาหารเป็นพิษท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อให้ระวังให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรอาจารย์ก็อยากเตือนเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะเรื่องอาหารเป็นพิษเรื่องท้องเรื่องไส้ของเราเนี่ยนะคะนะคะเพราะว่าคุณได้เศียรปู่พิราบนะปู่ทานของดิบนะทานของดิบแล้วก็ดุเพราะฉะนั้น อยากจะเตือนมังกรนะคะว่างดกินของดิบๆสุกๆของอะไรที่มันไม่สุกกึ่งสุกกึ่งดิบห้ามกินเด็ดขาดเพราะว่าเราอาจจะเป็นอาหารเป็นพิษท้องอืดไม่ย่อย นะหรือว่ากรดไหลย้อนก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้นะคะนี่ให้ระวังให้ดีนะในในช่วงเดือนธันวาคมส่วนใครที่ เป็นโรคอยู่แล้วโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเนี่ยจะต้องระวังตัวให้ดีในเดือนธันวาคมนะคะเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่โรคเก่าจะกำเริบโรคที่มันอยู่ในท้องของเราเป็นโรคเก่าของเรานี่แหละเพื่อนเก่าเราเนี่ยจะโผล่มาอีกนะคะในเดือนนี้เพราะฉะนั้นฟังคลิปแล้วตั้งหลักให้ดีนะคะมียามีอะไรเก็บไว้ใกล้มือใกล้ตัวกินข้าวให้ตรงเวลาหรือว่าเอ่อเรารู้แล้วว่าเราปวดท้องเราอะไรไม่ค่อยย่อยอย่างเงี้ยเรารู้ดีอยู่แล้วเนี่ยกว่าคนอื่นเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าอาจารย์เคยปวดกระเพาะนะคะปวดแล้วทรมานมากคือเครียดลงกระเพาะ มันทรมานจริงๆนะคะกินอะไรก็ไม่ย่อย นะท้องอืดแบบหนักอะค่ะเจ็บหนักนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ชาวลัคนาราศีมังกรเป็นแบบอาจารย์นะคะ ก็ อยากจะให้มังกรมีสุขภาพแข็งแรงเพราะว่างานดีเงินดี มีวิบากแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะคะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย มี มีลูกเนี่ยนะลูกที่มาเกิดเป็นอภิชาตบุตรนะคะลูกที่มีอยู่แล้วอาจจะดื้ออาจจะซน นะอาจจะแบบว่าตามดื้อตามภาษาเด็กนิดนึงอะแต่ว่าไม่มีอะไรนะคะโตมาเขาจะเลี้ยงดูตัวเองได้พ่อแม่ได้เอ่อเขาจะได้ช่วยเหลือพ่อแม่นะคะนะจะได้เกื้อกูลบิดามารดานะแต่ก็ที่บอกอยู่แล้วว่าไม่ได้เอาดวงของใครมาดูนะคะนะจะต้อง ดวงนี้แล้วแต่บุคคลแต่นี้ดูโดยรวมนะคะ อ่า ทีนี้ เรื่องการเดินทาง การเดินทางต่างจังหวัดอะไรปลอดภัยดีนะคะ ปลอดภัยดีไม่มีปัญหา แต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องโรคโควิด ก็ไม่อยากให้มังกรเดินทางไปไหนไกลๆนะคะ ช่วงเนี้ยจังหวะนี้อยากให้อยู่นิ่งๆ เพราะว่าเราจะมีปัญหาเรื่องท้องเราเกิดขึ้นนะคะ เรื่องการเดินทางที่จะต้องไปกินอาหารอะไรข้างนอกมันมีผลที่จะทำให้เราเป็นโรคเก่ากำเริบขึ้นมานะ ถ้าอยู่นิ่งๆได้ work from home หรืออะไรได้ระวังตัวในช่วงที่เขาเปิดประเทศเนี่ยก็จะดีอย่างยิ่งเลยนะคะ อาจารย์ลืมบอกไปอีกเรื่องนึงนะสำหรับ คนที่ทำงานประจำนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะ บางคนอาจจะได้เดินทางไปศึกษางานถึงต่างประเทศด้วยซ้ำนะคะ ในชาวมังกรนะ บริษัทอาจจะส่งไปนะคะ ส่งไปเรียนรู้งานใหม่ๆ ไปดูเครื่องจักรใหม่ๆ ดูวิวัฒนาการอะไรใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่เรียนหนังสือนะ มีโอกาสที่จะสอบติดแบบเรียนชิงทุนหรือว่าไปเข้า โครงการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ แล้วมังกรบางคนอาจจะได้เรียนจบทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะสำหรับมังกรนะ อืม แต่ยังไงก็ต้องระวังเรื่องโควิดพิจารณาดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกก็ยังก็ยังระบาดนะ บางประเทศฉีดครบก็ยังกลับมาระบาดอีกนะคะ คนไหนที่จะได้ไปจริงๆนะคะ ก็ขอให้ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ชาวมังกรนะคะ อาจารย์อยากจะให้ใช้กระเป๋าเงินกระเป๋าสตางค์เนี่ยเป็นสีอ่อนๆนะ เช่นสีเหลืองอ่อน สีชมพูอ่อน สีส้มอ่อนนะคะ หรือสีขาวก็ได้เพราะว่าเป็นสีเรียกทรัพย์นะ ในปีหน้า นะคะ ในปีหน้าอยากให้ใช้กระเป๋าสตางค์กระเป๋าสะพายเป็นลักษณะสีแบบที่อาจารย์บอกนะคะ จะได้เพิ่มความเฮงอย่างต่อเนื่องนะคะ รวยอย่างต่อเนื่องรวยแบบไม่มีวันจบนะคะนะ อันนี้ก็ให้พรตอนท้ายคลิปนะคะ ยังไงชาวลัคนาราศีมังกรนะ ชมคลิปของอาจารย์จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่ออาจารย์มีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะได้ชมก่อนเพื่อนนะ ส่วนคลิปนี้อาจารย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในปีหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ